มาครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Wizard นั่นเองตอนนี้อยู่ที่พัทยานะคะ เข้ามาหน้าร้านนะคะ ก็จะเจอนี่เลยกับเมนูแนะนำที่เราภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือหมูกรอบเยาวราชนั่นเอง มันอร่อยมากเลยนะทุกคนต้องลองแล้วเราก็เข้าไปในร้านกันเลย ร้านเขาก็จะดูลึกลับนิดนึงนะคะเราก็เดินเข้ามาก็จะเจอคราฟต์เบียร์แบบเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยนะคะ ทั้งมีทั้งในตู้ทั้งตั้งโชว์นะคะ ร้านเขาก็จะเดินเข้าไปด้านหลังนะคะ ตามเรามาเลย ทางเข้าก็จะแบบลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะ ดูค่ะ เดินเข้ามานะคะ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ จะเลี้ยวขวาไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> นี่แล้วก็เจอคราฟต์เบียร์แบบนี้เลยนะ ซึ่งร้านเขานะคะจะเด่นในเรื่องของคราฟต์เบียร์ของเขาเองเลยนะคะ ที่เขาทำแล้วนำเข้ามาเอง นี่แล้วก็เดินมาออกมาจากตรงหน้าร้านนะคะ ซึ่งเราเลี้ยวขวาไปก็คือเราเดินเข้ามาจากทางซอยแล้วก็จะเจอร้านแล้วนะทุกคน เราแค่ทำให้มันยากเฉยๆมันก็คือร้านเดียวกัน เราเดินเข้ามาถึงหน้าร้านนะคะ นี่ก็มีที่จอดรถนะทุกคนไม่ได้ไม่มีนะ ก็มีเยอะอยู่ เข้ามานะคะ บรรยากาศร้านนะคะ ค่อนข้างจะดีมากเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบอะบอกเลย แถมมุมถ่ายรูปที่ร้านก็เยอะมากๆเลยนะคะ ถ่ายรูปสวย ถ่ายรูปเปิดแฟลชติดแกรมนี่คือได้เลยนะทุกคนสวยมาก ทางลงไปข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีเมนูให้เลือกหลากหลายนะคะ ตั้งแต่1ถึง18 เมนูเลย มีตั้งแต่ L น้อย L มากนะ ทุกคนสามารถเลือกชิมกันได้เลยนะคะ แต่ที่เราชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือ เมนูที่ 12 นะคะ ซึ่งเราจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นเรากินอะไรไป <laughs> แล้วเราก็กินไปหลายอย่างมากด้วย <laughs> เอาเป็นว่าคือกินแล้วเมาทุกอัน จบ ที่นี่นะคะ ก็ยังมีดนตรีเพราะๆให้ฟังด้วยนะคะ จะบอกว่านักร้องหญิงคนนี้ร้องเพลงเพราะและทัดใจดิฉันมากค่ะ เป็นเพลงที่ดิฉันชอบมาก ซึ่งดิฉันเกิด 90 ก็จริง แต่ฉันชอบฟังเพลงอะไรแบบนี้ เดี๋ยวไปฟังกันนะทุกคน
นอนไม่เรียงตา
ไปกันต่อ นี่น่าจะเป็นแก้วที่ 3 ได้แล้วมั้งนะคะ แก้วมันเริ่มจะเล็กลงแล้วนะทุกคน ที่นี่นะคะเขาจะมีให้ทั้งเป็นไซส์ S M L นะคะ ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลย ราคานะคะ ย่อมเยามากๆ ดนตรีสดก็เพราะขนาดนี้ ดื้อขนาดนี้แกไม่ไปได้ไง ใครมาพัทยานะคะ ไม่ควรพลาดเลย ฝากร้าน Wizard ไว้ด้วยนะคะ เบียร์อร่อยอาหารดี เพลงเพราะราคาก็ดี
เพิ่มเติมแต่ ไม่ต้องรักเธอฉัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำงานอยู่
ขอให้
เอ้ยมือใครอ่ะฝาชน